สวัสดีครับ มา เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวจะลองรีวิวอ่ะ Gundam นะครับ Astaroth ตัวนี้ซื้อมาใหม่เลยทำสีแล้วด้วย นิดหน่อยพ่นเคด้าน โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรให้มาบ้าง ครับกลับมาเริ่มชิ้นแรกเลยนะครับ อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้แหละ แต่มันคือ ดาบใหญ่ละมั้ง ดาบใหญ่ดาบยาวนะ โอเค นี่ทำสีเงินนิดหน่อยนะครับ ความยาวก็จะประมาณนี้ เห็นไหม มีลูกเล่นก็คือเก็บพับด้ามจับได้เนาะ อีกด้านก็จะเป็นด้ามจับ เช่นกัน นี่ดึงมาอย่างนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ พับเก็บก็ได้ แบบนี้ ไหนอะมองไม่เห็น โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ พับเก็บเพื่อ เหน็บกับด้านหลังตัวหุ่น ต่อไป ดามีสั้น โอเค มีสั้น คือก็ไม่เข้าใจว่ามีดาบยาวแล้วก็มีดาบสั้นให้ด้วย ต่อไป ไรเฟิล อุ้ย ไรเฟิลไม่มีอะไรเลยลูกเล่น แค่นี้จบ จบเลย มีแค่นี้ขยับอะไรก็ไม่ได้ จบ โล่และมือยักษ์ อ่า ถอดออกกันได้ อ่ะ อย่างนี้ ก็จะเป็นโล่ ตัวโล่นี้รู้สึกว่า นี่นะ เขาจะมีบอกว่ามันมาจากตัวไหน เอาไปโมกันเองแหม เห็นไหม นี่ เอาไปโมกันเอง ทั้งโล่และไหล่ อยู่ไหนมือ มือ มือ มือยักษ์ มือยักษ์อยู่ไหน โอเค มือยักษ์มาให้สามนิ้ว ขยับได้ คือตัวนิ้วโป้ง แล้วก็ตัวนิ้วชี้ นิ้วกลาง ประมาณนี้ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูตัวหุ่น มา แอสทารอส พร้อมแล้ว โอเค เรามาดูจุดขยับนะครับ อันนี้ตัวไหล่หมุน สามร้อยหกสิบ องศา หน้า หลัง ยกอย่างนี้ หัว ก็คงเหมือนไฮเกตทั่วๆไปครับ ไม่มีอะไรปกติ แต่จะบอกไว้เลยว่าโครงเนี่ย บาบาทอสชัดๆ โครงบาบาทอสเลย ใครมีแบบ บาบาทอสแล้วก็เหมือนได้ต่อยตัวนะ โอเค แขนข้างนึงเหมือนกัน ไม่มีอะไรมาก ขยับ นะ นี่ หมุนมือ โอเค เอวเอวอะไรนี่เหมือนบาบาทอสเลย หมุนได้ไม่มีปัญหา มีตัว booster มาให้ นี่แต่อันนี้ขยับได้แค่นี้ขึ้นลง กับหมุนอย่างนี้ นะ โยกอะไรแบบ พิสดารกว่านี้ไม่ได้ ขามา เออแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าไอเนี้ย มันจะ ทำ ยาวออกมาเพื่อ อะไร <laughs> ไม่เข้าใจ อ่า โอเค ขายกขึ้น ไปหลัง อ่า อ๋อ มันจะมีติด ติด อ่า booster ตรงเนี้ย นิดหน่อย แต่ผมว่ามันก็เท่ดีนะ ตัวขา ตัวเท้าและ แน่นอนบิดได้ ขึ้น ขึ้น อ้าว ไม่ขึ้นแฮะ ลง แล้วก็ลง หลุดเลย ปะโถเอ้ย แค่นี้ อ้าว ล่วง โอเค เมื่อกี้รุนแรงนิดหน่อย มา เดี๋ยวต่อไปเรามาติดอาวุธให้บาบาทอส เอ้ย ไม่ใช่สิ แอสทารอส กันดีกว่า มา เริ่มกันที่ไรเฟิล โอเค ก็จะถือได้มั่นคง นะ เขย่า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  โอเค ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับไรเฟิล เท่ สวยงาม ต่อไป อ่า มีดสั้น มีดสั้นนี่ก็ สบาย ชิวๆ ชั่ว เชื่อ สวยงาม เช่นกัน มาดาบยาวสุดท้ายเลย มาดูกันนะ รับน้ำหนักได้ไหม มันก็ได้อย่างนี้ โอเคไหม ใช้ได้เนาะ โอเค สุดท้ายมาติด มือใหญ่และโล่ เท่านี้ก็จะสมบูรณ์ complete เรียบร้อย เรียบร้อย ก็จะ สวยงามดังนี้ นะครับ จบแล้วนะครับสำหรับรีวิวนะฮะ Gundam Astaroth เป็น side story ของเรื่อง Barbatos นะครับ ถ้าชอบนะครับช่วยกด subscribe นิดนึงนะครับ อยากจะให้มีคนดูเยอะๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ